ครับสวัสดีครับก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับวันนี้ก็มีเรื่องราวมีความรู้มีข้อมูล ใหม่ๆนะครับที่จะนำมาให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติหน้าที่หรือเป็นประโยชน์สำหรับคนสอบบรรจุเข้ารับราชการสอบเลื่อนระดับสอบตำแหน่งต่างๆก็ตามนะครับตามที่ทุกท่านได้รับทราบกันมาแล้วนะครับว่าได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้ง นายกรัฐมนตรีท่านใหม่ก็คือนายอนุทินชาญวีรกุลนะครับแล้วก็มีการโปรดเกล้า แต่งตั้งคณะรัฐมนตรีนะครับโดย นายอนุทินชาญวีรกูล ก็เป็นทั้งนายกรัฐมนตรีเป็นทั้งรองนายกรัฐเป็นทั้งนายกรัฐมนตรีแล้วก็ควบด้วยตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับตอนที่ท่าน เข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยนะครับ ก็ ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็ต้องพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะครับเข้ามาเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแทนนะครับซึ่ง ก็ถ้าพูดในทางการเมืองนะครับก็คือ เหมือนกับว่ายังมีเรื่องค้างกันอยู่นะครับที่จะต้อง ดำเนินการต่อไปสำหรับกระทรวงมหาดไทยนะครับเมื่อนายอนุทินชาญวีรกุลได้เข้ามาเป็น ผู้นำรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีเลย มีความประสงค์นะครับที่จะเป็นในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยต่อนะครับ ส่วนเหตุผลทางการเมืองเรื่องอื่นก็ไม่เกี่ยวกับไม่ขอพูดถึงก็แล้วกันนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับความรู้นะครับก็ไม่ใช่คลิปในการวิเคราะห์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องของการเมือง เมื่อวานนะครับก็ได้มีการ เมื่อวันซืน นะครับก็ได้มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็หลังจากมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภานะครับก็มี การแบ่ง มอบหมายงานนะครับในหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยนะครับให้กับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ปฏิบัติได้แบ่งเบาในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยวันนี้เดี๋ยวผมพามาให้ดูนะครับว่า คำสั่งกระทรวงมหาดไทยล่าสุดเนี่ยเป็นคำสั่งที่ 1976/2568 ลงวันที่ 30 กันยายน 2568 ลงในวันสิ้นปีเลยนะครับก็คือเริ่มต้นกันในวันนี้วันที่ 1 ตุลาคม 2568 เป็นวันเริ่มต้นปีงบประมาณก็เริ่มต้นในการ แบ่งมอบหน้าที่กันเลยนะครับว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านรับ งานไหนบ้างนะครับ แล้วก็ได้มีการแบ่งมอบให้กับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านไหนรับผิดชอบงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็มาดูกันตั้งแต่ในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ก็คือท่านอนุทินชาญวีรกูลเองนะครับ ก็ท่านจะดูแลในส่วนของสำนักงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ก็คือเป็น หน่วยงานนะครับที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของบุคลากร เกี่ยวกับเรื่องของงานเป็นเสมือนแม่บ้านนะครับของกระทรวงมหาดไทยที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของ คนดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อประสานงานดูแลเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณนะครับอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเปรียบเสมือนแม่บ้าน เพราะฉะนั้นงานแม่บ้านเนี่ยมันก็ต้องอยู่กับตัวของ สำนักงานรัฐมนตรีอันเนี้ยนะครับก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของแม่บ้านงานเกี่ยวกับ ธุรการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ส่วนงานแม่บ้านนะครับงานแม่บ้านของกระทรวงมหาดไทยก็คือ ในส่วนของสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับนี่ พูดเร็วไปนิดนึงเมื่อกี้นะครับ งานสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ ก็เป็นงานแม่บ้านซึ่งจะต้องทำงานประสานกับทุกกรมนะครับ ทุกส่วนราชการที่อยู่ในกระทรวงมหาดไทย แล้วก็ไปดูแลจัดทำเกี่ยวกับเรื่องของงบ ดูแลเรื่องเกี่ยวกับคนนะครับ คนงบระบบงานต่างๆของกระทรวงมหาดไทยนะครับ อันนี้ท่านเลยจะต้องเป็นผู้ดูแลเองนะครับในเมื่อเป็นงานแม่บ้าน ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของกรมนะครับที่มีคนอยู่ เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็มีคนอยู่ ในระดับ พื้นที่มากที่สุดนั่นก็คือกรมการปกครองนะครับ ก็ ดูแลตั้งแต่ในส่วนของส่วนกลางนะครับสำนักงานสอบสวนและนิติการที่ไปเกี่ยวกับเรื่องของบ่อนการพนันเกี่ยวกับเรื่องของสถานบริการอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของระดับพื้นที่นะครับที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของงานความมั่นคงภายในนะครับงานยาเสพติดงาน กิจการอสนะครับ หรือว่าในส่วนของ งานเกี่ยวกับเรื่องของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็มีนายอำเภอมีปลัดอำเภอมีกำนัน ผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรนะครับ เป็นกำลังในพื้นที่ อันนี้ก็เป็นกำลังใหญ่ของกระทรวงมหาดไทย เพราะฉะนั้น ในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับ ท่านก็ดูแลเองนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งกรมนะครับ ก็จะเป็นการกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ ต่อไปหน่วยงานที่5นะครับ ก็คือหรืองานที่5นะครับ การประสานงาน ส่วนราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทยตามพระราชบัญญัติการบริหารราชการ จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับสบตนะครับ2553แล้วก็จะไปในส่วนของรัฐวิสาหกิจนะครับก็คือจะมีการไฟฟ้านครหลวง นะครับแล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคดูแลการไฟฟ้านะครับก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการความมั่นคง ทั้งหมดนะครับความมั่นคงภายในทั้งหมดนะครับก็จะอยู่ที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับต่อไปนะครับในส่วนของ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านทรงศักดิ์ทองศรีนะครับวันนี้ท่านก็เป็นรัฐมนตรีช่วยที่อยู่กับกระทรวงมหาดไทยมายาวนานนะครับตั้งแต่สมัยรัฐบาลพลเอกชวลิตพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วนะครับ ก็จะไปดูแลในส่วนของ กรมที่ดินนะครับซึ่งเป็นกรมที่มีข่าวมีคราวกันอยู่นะครับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับอันนี้ก็เป็นกรมใหญ่นะครับคนเยอะงบเยอะนะครับ เพราะว่าไหนจะเป็นงบที่ อุดหนุนเป็นอุดหนุนเฉพาะกิจลงมาที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับหรือว่าดูแลเกี่ยวกับเรื่องของท้องถิ่นโดยตรงนะครับต่อไปก็จะเป็นการประปานะครับเป็นรัฐวิสาหกิจที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตนะครับก็เป็นการประปาส่วนภูมิภาคนะครับ ต่อไปนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคนที่2นะครับก็คือนายศักดาวิเชียรศิลป์นะครับนายศักดาวิเชียรศิลป์ นะครับ ก็จะดูแลในส่วนของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กรุงเทพมหานครนะครับก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนะครับขนาดใหญ่มากนะครับ แล้วก็ในส่วนของ การประปานครหลวงนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับนางสาวศศิธรกิติธรกุลนะครับอันนี้ก็จากจังหวัดกระบี่นะครับ ก็ดูแลในส่วนของ ผู้หญิงนะครับก็ไปดูแลกรมการพัฒนาชุมชนนะครับไปดูแลเรื่องผ้านะครับดูแลเรื่องโอท็อปเรื่อง ของวิสาหกิจชุมชนอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ดูแลองค์การตลาดนะครับ รัฐวิสาหกิจแล้วก็องค์การจัดการ น้ำเสีย ด้วยนะครับ ก็ ครบทุกท่านนะครับวันนี้ก็ ซุ้มเสียงอาจจะไม่ดีนิดหนึ่งนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากว่า ติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจนะครับ อาการยังไม่หายดีนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่ใช้ในการเตรียมตัวสอบบรรจุเข้ารับราชการนะครับหรือว่าท่านที่สนใจข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของทางการเมืองนะครับก็จบกันไว้เพียงแค่นี้นะครับเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยสวัสดีครับ